มีเด็กมาช่วยงานนะหนึ่งอัตรา นะครับ ก็มุงหลังคานะครับ สองคนเหมือนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมนะฮะเหงื่อละเหงื่อเยอะมากนะฮะช่วงนี้นะ โอ้แดดร้อนมากนะครับ พักเบรก
เย็นเนี่ยมีแหงเนี่ย
ลมไม่มาเราอยู่ข้างล่าง ลมไม่มี อยู่ข้างบนลมมีนะครับ ดูนะฝั่งนู้นโอ้ย โน่นโน่นเล่น กะลามะพร้าวแล้วนะฮะ
มีน้ำมากินแล้ว
เราก็ตักน้ำให้พี่ปานก่อนนะครับ ทำงานไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ อ้าวอย่าไปทำด้วยนะเมนาห้าได้นะ คิดได้เลยเนี่ย มีเด็กมาขอกินน้ำนะฮะ อะไรครับ มีอะไรครับ หนูจะทำอะไรครับ ฮะ ไปกินน้ำมาแล้ว เนี่ยเราเห็นฝานี้นะครับ อ่า อ่า เหมือนแก้วแล้ว นะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย อึ๊บอ่ะ เราไปดูตัวป่วนนะครับ ป่วนป่วนโน่น อันนั้นวิ่งนะมืดเจอป้า จับไม้แล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้ว เหลืออีก นะฮะ จะถอยหลังเข้าบ้านนะครับ <laughs> ตอนนี้อุ้มเด็กเนี่ยป่วน นะฮะ ปวดจริงๆนะครับ เอ้า มาแล้ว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  เร็ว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  ยายมานะยายมา ต้องรีบหน่อยแล้ว นะครับ
ตายกูนี่นะ
พอแล้ว มาแล้ว มานี่มา มานี่มา เร็วเร็ว มันไผ่มา มันรายงานตัวแล้ว ฮะ มันไผ่มา อ่า แป๊บ เอ้า เดินตาม เฮ้ย ไปเร็ว เอาเอา เอาไปแล้ว ไปแล้ว
คุณรีเบคก้าฝากซื้อให้พี่เดือน
แม่เพิ่นมาพุ่นน่ะ เป็นเด็กดีหมด วันนี้ยังไม่ทะเลาะกันเด้อ เงียบกริบ
เวลายายอยู่ทำไมมันทะเลาะกันจัง
เอ้ย
เนี่ยทำไมทะเลาะกันจังเวลายายอยู่
อยากป่วน เฮ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งตาเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้ ยายเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้ย อ่อนยายเพิ่น ดีใจละบาดนี้ ไปเลยบาดนี้ ยายมาแล้ว มีแต่คนจะช่วยงาน กลัวบ้านบ่เสร็จ ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จ นะครับ ฝั่งนี้เลยนะฮะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ เหลือประมาณสักสองสามแผ่นนะครับ เอ่อ พี่ปานก็ยิง ซิ่งอยู่นะครับ หลังคานั่นเอง ตรงนี้ก็จะร่มนะครับ จะเย็นนะครับเวลา ลมมานะฮะ ในอนาคตนะฮะ น่าจะมีดาดฟ้านะครับ ทานกาแฟนะฮะ ติดต้นไม้นะฮะ เนี่ย เสียงไปไหนนั่นมา อ้าว เรามาเจออ้วนนี่มา นี่แหละ หายดีเลยบ่เบิ้ง นั่งลงมึงโน้หน่อยเบิ้ง เช็คสภาพมึงโน้ มาเร็ว อ้าว มาสำรวจงานบ่ ฮะ